ครับก็สวัสดี เอฟ ซี เสี่ยแม็กหนังติ๊กยิงปลานะครับ ตอนนี้ก็อยู่หลังสนามบินนะครับคลองหลังสนามบิน ก็มากับง่ามอัคคียางหกมิลนะครับ วันนี้ใช้ยางหกมิลแล้วก็ลูกดอก หัวแข็งนะครับ หรือว่าลูกดอก สี่สี่ศูนย์ ซี นะครับดูน้ำหนักนะครับ น้ำหนักดีครับ ยิงกับยางหกมิลขึ้นไปนะครับ อย่างคมนะครับ สอดพุดสอดพุดนะครับ ก็วันนี้อยู่หลังสนามบินก็มาชมกันนะครับว่า จะมีแต้มไหม ครับ เดี๋ยวหลบตรงเสาไฟนี่แหละ มีแต่ตัวเล็กครับลอยเต็มเลยนี่ ตัวใหญ่เมื่อกี้หายไปแล้ว โอ้ลูกปลาจีน ไม่ถึงครับเมื่อกี้ น่าจะเป็นลูก ลูกปลาจีนครับเห็นตัวมันแล้วเมื่อกี้ ลอยออกไปนู่นแล้วครับ โอ้ ลอยออกไปนู่นแล้วลอยออกไปนู่นแล้ว มันบังเสาครับ เสียงยิงดังทับ อืม กูมันหนีขึ้นไปข้างบนครับก็เลย รอไม่รอแล้วใส่เลย ขาวๆ ไม่รู้ใหญ่ไม่ใหญ่อะขาวๆตัวใหญ่กว่าเพื่อนอะ จ่าฝูง อุ้ยขาด น่าจะโดนคีบหลังนะครับขาดเลยแบบนี้ สมัยก่อนนี่ไซส์เป็นโล ไหนล่ะ ลมมาหายเลยครับ อืมถ้ามึงไม่ลมนะมึงเอ้ย น้ำนิ่งๆนะลอยมาแบบนี้นะ เลือกคัดไซส์เอาสบายใจเลยครับ อันนั้นดูใหญ่หน่อย มาถึงไหม เรียบร้อยครับ ไม่ต้องรอให้มันมาถึงแล้ว ไม่ได้ยิงเดี๋ยวลมมาก่อน อืมก เข้าปากเลยครับ เนี่ย นู่นครับ น่าจะโดน เอาไม่พลาดสักนัดเลย แม่นจริงครับลูกดอกนี่ ยิงคมเลย ใส่กับยางหกมิลนี่พอดีเลย ครับปลาเกลือครับตัวประมาณนี้เยอะ ลอยเยอะครับตัวประมาณนี้ อะไรอยู่ข้างหลังวะ ต้องจ้ำต้องจ้ำอยู่นี่ โอ้ปลาลูกคอกครับ โอ้น้ำสวยครับน้ำสวย มึงลอยมึงโดน เห็นละเห็นแต่หัวครับ ไม่หันข้างให้ครับ โอ้โหยิงดักหน้าไม่โดนครับ โดนเฉย เอานึกว่าไม่โดนครับ โอ้โห นิ่งๆครับชบหนึ่ง อืม นะครับดู ตัวสวยๆครับ เป่งๆ โอ้ อ่านแท้ ไป
เรียนไป
ไป
หาสารนะไหม
เข้าไปมาหันน้ำดำ
โอ้ ปลาลอยเรื่องออกลอยข้างนอกแล้วเนี่ย
พี่ ไงกันนั่นหัดใส่เอาเนาะ
ขัดใส่กันวะ
หัดใส่เลย
กูยิงได้ตัวหน่อยกูออกมาตัวแรกกูก็นำบอก
ท่านได้ใส่น้ำแข็งหมดนี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ ใส่ไปแล้ว
เต็มเลยบัดนี้เทลงไปนี่
เต็มตัว
<laughs> เดี๋ยว เต็มเลยเทลงไป
ตัวน้อยตัวใหญ่ไปเห็นตัวมั่วเว้ย
ยิ่ง วนอ่ะ
ลงดีไป
<laughs> น้ำหนักดีเนาะใส่ยางหกมิลเข้าไปอีกวันนี้ ดูดูดูยางดูยางย่อยครับ ดูดูสภาพยาง
จักปีแล้ว
คิดว่ากี่เดือนครับ เปลี่ยนครั้งหนึ่งคิดว่ากี่เดือนดูนะครับนี่ดูสภาพ
ยิ่งจนเปลี่ยนมันมีขาดครับผม
เออ ดูนะครับดูสภาพ <laughs>
มึงมาออกเลยว่าโอ้มันลอยมาอยู่ แต่บ่รู้ว่าตัวนี้มันตัวไหนเสียกบ่มีนะ
เห็นอีกเด้อ งามอยู่เด้อ อืม แตกสวดเลยครับ อือ อยู่ตัวงามอยู่ ครับ แตกแตก